สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันในห้องเรียนออนไลน์ by ครูออยภคมนนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกับพี่ๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ในรายวิชาวิทยาการคำนวณค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเรามาเฉลยนะคะใบกิจกรรมนะคะที่ 2.1 ค่ะ ละเมิดหรือไม่ถามใจเธอดูนะคะคำชี้แจง ให้พิจารณานะคะ การกระทำของบุคคลต่อไปนี้ แล้วนำตัวอักษรกอไก่ขอไข่หรือคอควาย หน้าพฤติกรรมที่กำหนดให้ไปใส่หน้าข้อความที่สัมพันธ์กันค่ะ เรามาดูกอไก่ค่ะกอไก่ก็คือละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่น ขอไข่ค่ะ ละเมิดความเป็นส่วนตัวของผู้อื่น คอควายไม่ได้ละเมิดลิขสิทธิ์และความเป็นส่วนตัวของผู้อื่นค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ ถ่ายภาพสินค้าชนิดหนึ่ง แล้วนำมาตกแต่งเพิ่มเติม เพื่อนำภาพนี้ไปใช้โฆษณาสินค้าของตนเอง นักเรียนคิดว่าข้อนี้ละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่น ละเมิดความเป็นส่วนตัวของผู้อื่น หรือไม่ได้ละเมิดลิขสิทธิ์และความเป็นส่วนตัวของผู้อื่นค่ะ ข้อนี้นะคะนักเรียนเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่นนั่นเองค่ะ ข้อนี้ก็ตอบกอไก่นะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ ถ่ายรูปจากหนังสือที่ซื้อมาทุกหน้า แล้วนำไปเผยแพร่บนเว็บไซต์เพื่อการศึกษา ข้อนี้ละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่น ละเมิดความเป็นส่วนตัวของผู้อื่น หรือไม่ได้ละเมิดลิขสิทธิ์และความเป็นส่วนตัวของผู้อื่นคะนักเรียน ข้อนี้นะคะก็ยังถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ยังตอบกอไก่นะคะนักเรียน ไปข้อที่ 3 ค่ะ นำภาพทิวทัศน์สวยๆมาประกอบเอกสารโครงงาน โดยอ้างอิงแหล่งที่มาจากเว็บไซต์ที่อนุญาตให้นำภาพไปใช้เพื่อการศึกษาได้ ข้อนี้นะคะ เราได้ทำการอ้างอิงแหล่งที่มาของเว็บไซต์นะคะ แล้วก็เว็บไซต์นั้นก็อนุญาตให้นำภาพมาใช้เพื่อการศึกษาได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้ก็ถือว่าเป็นการไม่ได้ละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ นั่นก็คือข้อคอควายนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ เราไปดูข้อที่ 4 กันค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ แอบถ่ายวิดีโอขณะที่เพื่อน2คนนะคะ ซ้อมเต้นในห้องน้ำสาธารณะแล้วโพสต์ลงสื่อสังคมค่ะ ข้อนี้นะคะ เป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัวค่ะนักเรียน ข้อนี้ก็เลยตอบขอไข่ค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ 5 เห็นคนนอนหลับน้ำลายไหลนะคะ อยู่บนรถเมล์แล้วก็เลยถ่ายรูปเก็บไว้แล้วแชร์ให้เพื่อนๆในกลุ่มนะคะ แล้วก็พูดคุยกันอย่างสนุกสนานนะคะ ข้อนี้ก็ถือว่าเป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัวค่ะ ขอไข่ค่ะ ข้อที่ 6 นะคะ คัดลอกข้อความจากหนังสือมาใส่ในรายงาน1ย่อหน้า โดยใส่เครื่องหมายคำพูดครอบย่อหน้านั้น และอ้างอิงหนังสือนะคะ แต่ว่าไม่เปลี่ยนข้อความเนื้อหาใดๆเลยนะคะ อันนี้ก็ถือว่าไม่ได้ละเมิดลิขสิทธิ์และไม่ได้ละเมิดความเป็นส่วนตัวนะคะ เพราะว่าเราก็ให้เกียรติเจ้าของผลงานแล้ว โดยการอ้างอิงแหล่งที่มาของหนังสือนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 7 ค่ะ คัดลอกบทความเกี่ยวกับประเทศเกาหลีมา1ย่อหน้า แล้วแก้ไขข้อความนะคะ หรือว่าคำประมาณ 2-3 คำ เพื่อใช้เป็นส่วนหนึ่งของรายงานในการส่งครูนะคะ อันนี้เราคัดลอกของเขามาแล้วนะคะ แต่ว่าเรามีการแก้ไขแม้ว่าจะ 2-3 คำนะคะ ก็ถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบกอไก่นะคะ ต่อไปข้อที่ 8 ค่ะ คุณแจ้งคุณครูให้ทราบเมื่อพบเห็นการส่งต่อคลิปวิดีโอที่เพื่อนกลั่นแกล้งผู้อื่นค่ะ แจ้งคุณครูให้ทราบเมื่อพบเห็นการส่งต่อคลิปวิดีโอที่เพื่อนกลั่นแกล้งผู้อื่นนะคะ ข้อนี้ไม่ได้ละเมิดลิขสิทธิ์แล้วก็ไม่ได้ละเมิดความเป็นส่วนตัวด้วยนะคะ ข้อนี้เลยตอบคอควายนะคะ ต่อไปข้อที่ 9 ค่ะ ข้อสุดท้าย ถ่ายรูปเด็กวัยรุ่นผู้หญิงคนหนึ่งบนรถโดยสารนะคะ ที่ไม่ยอมลุกให้ผู้สูงอายุนั่ง แล้วนำมาโพสต์ลงสื่อสังคมออนไลน์นะคะ ข้อนี้นะคะถือว่าเป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัวค่ะ ข้อนี้ตอบขอไข่ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลดีๆจากสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่ได้ให้ข้อมูลนะคะ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนของคุณครูในครั้งนี้ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะนักเรียน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ